เอ๊วันนี้พี่โจ้ไปไหนไม่รู้ค่ะ คุณผู้ชมเปิดรายการแล้วยังไม่มา แต่วันนี้เขาบอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์ตูนด้วยนะคะ อ๋อโจ้
น้องการ์ตูนครับ
ตื่นเต้น
เอ่อ
กุญแจเหรอคะ
ใช่ช่วยเลื่อนรถให้พี่หน่อยครับพอดีรถจะไลฟ์แล้วยังไม่ได้จัดเลยครับน้องการ์ตูนช่วยไปเลื่อนรถให้หน่อยครับพอดีพี่ขี้เกียจเอาวันนี้
ไม่ได้จะมีข่าวดีอะไรให้น้องเหรอคะ
ไม่ครับเชิญเลยครับเลื่อนรถเลยครับ
โอ๊ย
แหมจอดซะสวยเป๊ะเลยนะครับก็อยากจะแซวน้องการ์ตูนเฉยๆนะครับ
โอ้ได้ค่ะ แต่มีอะไรมาปลอบใจไหมคะเนี่ยเล่นซะตกใจเลยนะคะ กับคันนี้เลยค่ะ Mercedes-Benz CLS สามร้อยดี นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดแถมเป็นตัวท็อปอย่าง AMG ด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับ คันนี้มาพร้อมกับสีบลอนด์เงินนะครับ Iridium Silver ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำต้องบอกเลยนะครับว่า CLS สามร้อยดี AMG คันนี้นะครับน้องการ์ตูนเป็นตัว
ค่ะ
All New ใหม่ล่าสุดเลยทีเดีย่วเปลี่ยนใหม่นะครับ
ใช
ทั้งภายนอกภายในเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าดีไซน์เนี่ยสุดสวยมาก ๆ และในส่วนของชุดตกแต่งนะครับ มาพร้อมกับชุดตกแต่งจาก AMG นะครับ Body Part รอบคันเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของล้อแม็กนะครับสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังสเกิร์ตข้างนะครับแล้วก็ได้ option แบบจัดเต็มเลยนะครับไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าดีไซน์แบบใหม่นะครับพร้อมระบบ multi-beam นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของกระจังหน้าที่เป็น diamond grille นะครับสัญลักษณ์ Mercedes-Benz นะครับคันนี้มี Sunroof นะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า และแน่นอนครับน้องการ์ตูนรูปทรงแบบนี้นะครับจะมีความสปอร์ตแฝงอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระจกที่เป็น frameless นะครับรูปทรงของตัวรถนะครับที่องศาหลังคาเนี่ยลาดเอียงไปจรดฝากระโปรงท้ายเนี่ยมีความลาดต่ำนะครับเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ
มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลบล็อกใหม่นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพัน ซีซี กับ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้านะครับ
อืมค่ะ
ตัวเครื่องยนต์นะครับแรงขึ้นนะครับแต่ก็ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นด้วยคันนี้เคลมนะครับในส่วนของอัตราการสิ้นเปลืองไว้ถึง สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับความเร็วสูงสุดสูงถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเลยนะครับถือว่าเร็วและก็แรงและก็ประหยัดน้ำมันมากๆเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะกำลังตามหารถคันนี้อยู่นะคะ ต้องรีบแล้วค่ะ สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นที่หน้าจอตอนนี้เลยนะคะ
เป็นไงบ้างครับน้องการ์ตูนเข้ามานั่งในรถคันนี้แล้วรู้สึกว่ายังไงบ้างครับ
อื้อหือ ถูกใจประทับใจมากๆเลยค่ะ คันนี้นะคะ เอาจริงๆ พี่โจดีไซน์ด้านในนะคะ เปลี่ยนไปใหม่ค่ะ สวยหรูทันสมัยขึ้นกว่า CLS ตัวเดิมอีกนะคะเนี่ย
ใช่ครับเพราะนอกจากตกแต่งภายนอกแบบใหม่แล้วนะครับภายในก็ตกแต่งแบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าจอนะครับตำแหน่งผู้ขับขี่
ค่ะ ใช่
นะครับพวงมาลัยนะครับช่องแอร์ที่มีไฟ Ambient Light อยู่ข้างในนะครับคอนโซลตรงกลางแล้วก็ระบบนะครับในหน้าจอ
อืม
Audio ยี่สิบ นะครับแล้วก็ที่นั่งด้านหน้าด้านหลังถือว่าสวยงามตั้งแต่ด้านหน้าด้านในด้านนอกเลยครับน้องการ์ตูน
ใช่ค่ะ สะดุดตามากๆ นั่นก็คือจอของเขานะคะ เป็นจอแบบใหม่เลยนะพี่โจ มีความยาวตั้งแต่แดชบอร์ดหน้าเรือนไมล์นะคะ
ใช่
มาจนถึงตรงกลางเลยค่ะ แล้วก็ดีไซน์ช่องแอร์ที่ทันสมัยสุด
ใช่ครับผมในส่วนของหน้าจอนะครับจะเป็นหน้าจอ เอ็ม บียี่สิบ
ๆอืมค่ะ
นะครับขนาดนะครับ สิบสองจุดสาม นิ้วเป็น Wide Screen Cockpit ด้วยนะครับ
อื
โหมดต่างๆนะครับควบคุมผ่าน
ม
controller นะครับตรงคอนโซลตรงกลางนะครับมีทั้งตัวจอยสติ๊กนะครับแล้วก็มีตัว touchpad ด้วยนะครับเรื่องโหมดการขับขี่ได้
ค่ะ
ห้า โหมดด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort Sport Sport Plus นะครับแถมยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติ Parking Pilot Assist ด้วยนะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับน้องการ์ตูนด้านหลังเนี่ยไม่ต้องกลัวร้อนเลยเพราะว่ามีม่านหลังไฟฟ้าให้น้องการ์ตูนกันแดดด้วยครับ
อ๋อ โอ้โฮ ถูกใจมากๆค่ะ เชื่อว่าสาวๆ หลายๆ คนต้องชอบฟังก์ชันนี้เลยนะคะ
แต่ที่ไม่พูดไม่ได้นะครับน้องการ์ตูนจะเป็นในส่วนของเรื่องความปลอดภัยครับเพราะว่าคันนี้นะครับมีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติให้ด้วยแล้วก็มีตัว
อืมค่ะ
Blind Spot ให้ด้วยถือว่าสวยงามปลอดภัยครบในคันนี้คันเดียวเลยครับ
อืม ใช่แล้วค่ะ พี่โจแล้วราคาเป็นไงคะเนี่ย
ใช่แล้วครับสำหรับ Mercedes-Benz CLS สามร้อยดี AMG คันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับออกเมื่อเดือน สิบเอ็ด นี่เองยังมี Warranty เต็มถึงปี สองพันยี่สิบสอง เดือน สิบเอ็ด นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สองหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น
Yes.
บาทเท่านั้นครับ
ทั้งรถสปอร์ตทั้งนั่งสบายทั้งสวยหรูแบบนี้ต้องรีบแล้วนะคะ
จัดไปเลยครับ
โอ้โห น้องคิดว่าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์น้องนะคะ ตกใจหมดเลยค่ะพี่โจตอนเปิดรายการ
แหมแค่แซวน้องการ์ตูนเฉยๆนะครับเห็นยังโสดอยู่
โอ้โหนึกว่าจะได้ลงจากคาแล้วค่ะคุณผู้ชม แต่เอาเรื่องรถดีกว่านะคะ รถคันนี้สวยจริงๆค่ะ เลขไมล์ก็น้อยแถมรุ่นใหม่ล่าสุดต้องห้ามพลาดแล้วนะคะ
ใช่แล้วครับคันนี้ดีไม่มีแกล้งแน่นอนครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับจะซื้อรถเบนซ์มือสองทุกครั้งนะครับ
ต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะคะ
ต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะครับ
วันนี้เราทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โจ้กุญแจเขาสวยนะเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ